สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้ผมมีเกมสนุกๆมาให้ทุกคนเล่นนะครับ ชื่อเกมว่า The Battle Cat นะครับ ก็คือเกมนี้เป็นเกมแมวต่อสู้นะครับ ซึ่งแมวแต่ละตัวก็ประหลาดมากๆเลยนะครับ นี่ แล้วใครเจอ ทุกคนใครเจอกระต่ายในรูปนี้บ้าง แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นกระต่ายหรือไง นะครับ ใครทุกคนรู้ไหม ทุกคนยอมยัง <laughs> อ่ะ ให้เวลา10 วิ10 9 8 7 6 5อ่ะเบาเบาตั้งแต่เริ่มดีกว่า โอเค 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาเฉลยอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้มันเป็นกระต่ายหรือตัวอะไรนะครับ นี่มีเกมให้เลยละหนึ่ง <laughs> ทุกคนหาประเทศไทยในรูปนี้เจอไหมแต่ว่ามันไม่น่าจะมีหรอก ผมรอเล่นนะครับหน้าปกวันนี้เหมือนจะไม่มี โหเป็น ผมว่าตัวนี้เป็นแมวจริงๆนั่นแหละแต่ว่ารูป เป็นตัวคน เพราะตรงเนี้ยมันยังเป็นขนอยู่เลย ปกติคนมันจะไม่มีขน จะมีขนน้อยมาก จะมีขนไม่ติดกัน โหหาเมีย30เองโห นี่ โอเค คาติเกต speed โหอยากให้ถึงเจน speed จัง เดิน up speed up โอเค แมวหมุน หมุน ไม่เลยมีย่างตัวนี้ มีแล้ว cow cat อ่ะ โอเค ไปสตาร์ทกันเลย ไปดรึ ปัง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 หอยเฟล ประเทศ ลืมไปแล้ว ฟรา ผมลืมไปแล้วอันนี้ชื่ออะไรชื่อประเทศว่าอะไร แอฟริกาไม่ใช่ โอเค งำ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  นี่ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เงียบกันเลยโหเจ้า จระเข้สู้ไม่ไหวหรอกนี่ไงโดนครั้งเดียวก็ไปหวันแล้ว โอ้ยทีมเราสู้ง่ายเนาะ โคตรว่าไหม ที่ผมนี่สุดยอดเนาะ แต่พอต่อไปอ่ะอาจต้องใช้อาหารแมว 15,000 What เจ้าแมวร็อกสตาร์มา เจ้าแมวร็อกมา ร็อกดาวมา เจ้าแมวร็อกที่เป็นตาดาวมา มา เวิร์บ 4,500 4,400 4,200 3,800 3,500 3,200 3,000 25 24 1,000อ่ะ 2,400เอาค้าอยู่ดิ เพราะอะไร เพราะอะไร อ๋อเพราะเราไม่มีตัวอะไรสู้ เมียวน้อยมาแล้วน้องยังไงไม่เห็นพี่แววเลยตัวเมื่อกี้พี่ เดี๋ยว เอา ผมมาเลยผมมาเลยผมมาเลย แล้วก็เทปตัวนี้ด้วย เดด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 ด โอ้โห ต้องใช้อาหารแมวอีกแล้ว ตัวสู้เล็กก็จะมีเจ้าซอมบี้แคทอู้ ตัวไหนตายเมื่อกี้ ตึงตึงตึง ปึ๊บ โหบ้านเรามีแค่ 2,000 เองอะ ไม่ บ้านเรามีแค่ 2,000 เองอะ กดสิครับรออะไร ป๊บ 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 เฮ้ยลืมเรื่องตัวใหม่ตัวนี้เลย นี่โอ้ตัวใหม่มา ตัวใหม่ตั้งแต่คลิปที่แล้วคลิปที่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดินช้ามากอ้าวแล้วตัวนั้นโอ้ตายแล้ว จูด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 ยืยกระเด็น เดี๋ยวนะสู้เลนไม่ได้เหรอ เฮ้ยมีตัวหนึ่งสู้เลนได้ ตัวไหน ตัวนี้เหรอ อ้าว ตัวสำรองมา ตอนนี้โหลดกันเต็มเลยตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ โอ้โหสู้กัน สุดยอด อุ้ย ตรงนั้นมีอะไรใหม่ไหม อีเวนต์ สต็อกอะไรเนี่ย ว้าว ผมว่าแล้วมันต้องมีอะไรใหม่ Wednesday หรอมันอ่านว่า Wednesday ใช่ไหม วันพุธ เดี๋ยวนะ ตึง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 แคท จูส จูบ ตึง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  เอ๊ะ งั้น ผมกำลังมา ตัวกัดแรงตัวนี้เหมือนจำได้ว่าเหมือนกัดได้101หรือเปล่าหรือ50งำ งำ ดื้อดื้อดื้อดึงดึง จุบ ปัง ตั้ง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 เอา สงสัยนี้ท่าทางต้องใช้อาหารแมว ปลา เท้า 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 หนึ่ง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  เดี๋ยวนะ แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ เดี๋ยว ไม่จริงมันแค่นี้เองเหรอ เอา อ้าว ช่วยซะแหละ ไม่เป็นไร มา แล้วก็เทมเจ้า 1,200 ตัวนี้ โอ้อ้าว ตายเฉย ตายเฉยเลเวลน้อยใช่ไหม โดน เฮ้ย ใครโดนตายเลยตรงนี้ โดนตายโดนไป ตึงปัง โอ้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  เดี๋ยว สู้ได้ไหม เอาสู้ไม่ได้อะ นี่กระดาษใช้อาหารแมวนะเนี่ย What จะสู้ไม่ได้อ่ะแล้วมีตัวหนึ่งตายไหม เห็นไหมเมื่อกี้ ที่เหมือนตายเรียบ ตายเรียบเป็นทีมเราหรือเปล่าผมดูผิดหรือเปล่า แดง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  ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย กระเด็นไป กระเด็นไป เดี๋ยว โดนบ้านอีกแล้ว แล้วเป็น โอ้ ยากขนาดนั้นเลยเหรอ ถามจริง ถามจริง จริงจริง จริงจริงโอ้เดี๋ยว คลิป The Battle Cat คลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะมา อัปเกรดตัวละครนะครับ แต่ว่า พรุ่งนี้ผมจะได้ตัวนั้นผมจะได้บัตรทองด้วยนะครับ ก็คือเดย์ที่14ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็คือคลิป หน้าคลิป The Battle Cat หน้านะครับ เกม The Battle Cat ก็ คลิปนี้ก็จบกันเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิลเตอร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย